สวัสดีพี่น้องผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในช่องกีตาร์เช่น แล้ววันนี้เราจะไปโรงเรียนของ ตา กันนะคะ ว่าที่โรงเรียนแต่โรงเรียนเป็นยังไงโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกัน คือโรงเรียนของกีตาร์ค่ะโรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคีสกูล เข้าภายในโรงเรียนเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปตอนที่ส่งไปงานเลยจะทำเหมือนไม่ได้ถ่ายกล้องนะคะโอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในภายโรงเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปส่งงานด้วย ตอนนี้ก็เข้าภายในโรงเรียนแล้วเพราะว่ากีตาร์ เรียนนี้นะคะก็เลยจำทางได้ ไปค่ะเราไปเข้าภายในโรงเรียนกันเลย ยูฮู เอาหลบตรงร่มก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวหน่อยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนก่อน ห้องเรียนโอเค เราก็เข้าไปในห้อง เลยนะคะ คุณครูคะอุ้ยคุณครู เอาพ่อไม่ให้มา เรียบร้อย นี่ค่ะก็คือวิวด้านนอก สวยมาก แล้วก็ลมเย็นด้วย เดี๋ยวเราเรา เดี๋ยวเราเราไปข้างนอกกันนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านอยู่ค่ะ มีครูพาลงนะคะ คะ เออเอาไปมาเอาไปงานค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวของในรถก่อน คุณไหมโอเคคุณ เปิดตัวไฟ คุณครูยังไม่ให้ไปงานค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรไม่รู้ค่ะ หนูไม่ได้ถามคุณครูว่าทำไมไม่ให้ไปงาน โอเค
好きって言って好きって言って他に何もいらないからねえ好きって言って忘れないように君愛はいらないなら。
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.